หลังจากเสร็จงานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม 10 มื้อ มาต่องานเตรียมงานสมโภชพระประธาน วัดป่าบ้านทุ่งขุน สร้างมาตั้งแต่ 20 มกรา 2567 มาถึงเดือนธันวาสิสมโภชวันที่ 28 ธันวา 2567 เตรียมงานสมโภช มาเด้อ มาสมโภชนำกัน เป็นอุโบสถไม้
เนาะ ก็เริ่มก่อหว่าง หว่างเที่ยงนี่เด้
เออ บ่ยากเด้ เฮ็ด 2 มื้อเท่านั้น เฮ็ด 2 มื้อเท่านั้นแล้ว ส่ำ
ซอยกันเฮ็ดคราวเดียวก็ปุดปัดปุดปัดเสียเดียวละ 2 ล้าน
เออ มันสิยาก มันสิพอย่ำหยัง
พร้อมอกพร้อมใจเนาะ
เออ อาจารย์มหาบุญหลายบ่มา
ไปบ่
เออ หาบุญหลายมาบอก
มีขนมอยู่ ไผให้เงิน
เอาบ่
ให้เงินอยู่ มื้อใดสิมาอีก
บ่ อันม้วนนี่สีนี่เอาซ้ำนี่บ่ เดี๋ยวสีใหม่ใส่อยู่บ่
กำลังซอยกัน
อันนี้นะ เอาเลือกมาติล่ะ เลือกมาเนี่ย
เออกำลังช่วยกันสมโภชก็ดีดอกยามหนาว
บ่ผูก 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 บ่กันเลย
หน้าหนาว อากาศดี
ต่อเด้อพ่อ เชือกก็ดีต่อด้วย เอา แต่ว่าเอาไกลก็ได้
ทางนี้กำลังถักด้านหน้า
เอา จักลง เจ้า เฮ้ย พี่เขา
งามอยู่บ่พ่อตา
ฮะ
งามอยู่บ่
เจ้าว่าจังได เจ้าคิดว่าจังได
ผู้ข้าว่างาม
เออ งามก็งามนะเนาะ เจ้าว่างามก็งามแล้ว
แนวบ่เคยเห็นเคย
ดีแล้ว ดีแล้ว
นี่น้อยให้เป็นอันนั้นหมู่ล่ะ เฮ็ดเก่งหลาย
เก่งหลายบ่
โอ้ เก่งหลาย ไผก็ถามแต่เพิ่นได้ เก่งหลายว่าซั่น หัดแป๊บเดียวเท่านั้นว่าซั่น เป็นดีหลาย
เออ เฮ็ดให้เป็นศิษย์หาเบิ่งแน่นะอาจารย์
โอ้ย บ่เป็น
แม่งงแม่งหยังก็ดี
เคยเฮ็ดคือกันเด้อน่ะ
ไว้แมงมุม
กิน
เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบ
เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวให้เราเบิ่งอยู่
ไผผู้เฮ็ด ไผเฮ็ด
เฮ็ดอยู่
เออ เอามาให้
เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเด้อ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวให้ยายไทยเบิ่งก่อน
เอามาโลด เอามาโลด
มีหลายแบบ ลูกเขาเก่าเด้อ ให้พ่อทานเพิ่นเฮ็ดให้
เออโอ้
แบบยังมีมุมนะ ถักไปแล้ว ใส่รูประฆังอยู่
มี
หลายแบบ เดี๋ยวเพิ่นให้เอาอันนั้นมาให้ เพิ่นสิมีลวดมาให้ เฮาก็เพิ่น
เฮ็ดอุโบสถใหม่ แล้วคันเฮ็ดแล้วแล้ว แล้วคันก็ทำเสร็จ
โอ้ย เฮ็ดบางเส้นนี่ไง
เออ
อาจารย์บ้าน
เออ
มื้อวานนี่พากันงงอยู่ พระอาจารย์นี่เฮ็ดบ่เป็น พ่อใหญ่ท่ากับพ่อใหญ่หนูก็ว่าเซาซะก่อนแม่ใหญ่ว่าซั่น ก็เซาไป
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
จ้า เฮ็ดไปจังซี่ล่ะพ่อท่านเอ้ย เดี๋ยวบ้านป่าขาดอนบ่เคยเฮ็ดคือเพิ่นบ้านเพิ่น
ออกดังบ่ ไม่ว่าอาจารย์เขาบ่ออกเลย
แกงย่านแต่ว่าดื้อดื้อ โอ้ย ตายแล้วว่ามา
พ่อบ่ได้
พ่อ พ่อดูลูก เออ ผูไว้เลย พ่อไงล่ะ
มีไงเฒ่า
เขาต้องนับถือเรา
อันเคยสมโภชจักเทื่อละบ้านเจ้านี่
เทื่อหนึ่งละ
เทื่อหนึ่งนะบ่
เขาน้อยบ่อยู่เด้ เขาน้อยอยู่กรุงเทพฯ เทพพุ้น
แต่ปีใด
ตั้งแต่ปีเอาพระประธานเข้านี่ โว้ย เด็กน้อยจนใหญ่เป็นบ่าวละ จะมามันหลง บ่มีไผจับ
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองเนาะ
จ้า เทื่อนี้แหละคือนายพ่อท่าน สมพ่อท่านมาสั่งอยู่หรอกค่ะ
<laughs>
ไปก็ว่า โอ้ย โบสถ์พ่อท่านมางามแท้ เพราะว่ามาฮอด เขาเจ้าไปใส่บาตรใส่พวกกันน้อยก็บ่ไปดอก ไปบ่ได้
ไปบ่ได้บ่
เฮ็ดทางนี้ละถาเพิ่น
เออ
ยามมื้อเช้าก็ออกมาก่อนก็เป็นไงที่คน สองเฒ่าน่ะมึงงม ไปบ่ได้
แม่ คือว่าป้า
โอ้โห
ต่อสองหน่อย
เอาแบบนี้เด้อ เอาแบบของข่อยนี่มันงามตานี่ ยังไปตรงนี้น้อยนะ มาตู้ใต้พี่ลาบ่ทันแล้ว
เอาสีไหน
กายตัวนั้นให้แน่เนาะ มันจะเหลือประตูตัวนั้น
ตัวไหน
นั่นน่ะ อันสองอันแรก มันจะเหลือให้หยัง
รักมันเอ็น มันสิล่มนี่นัว
ที่ 28 ธันวา สมโภชพระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้พี่น้องชาวบ้านทุ่งขุน โอ้ ญาติโยมมาซอยกันเฮ็ด โยมก็มาช่วยกันทำ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้นำหมู่บ้าน บริเวณก็ใหญ่พอสมควร น่าจะจุคนได้เป็นพันนะ
เข้าซื้อหรอก เอานี่มาให้อาจารย์แปะมั่งนะ
เออ เอามา เอามา
เอาสีมาใหม่มาขัด
นี่เป็นแต่ได้บูชาอยู่บ่อาจารย์
โอ้ คักคักคัก
ขายจังไหนล่ะ บูชาจังไหน
แล้วแต่เจ้า
บ่เคยไปเคยมา บ่เคยไปเคยมา
20 บาทนี่ละ
20 บาท
20 บาทเพิ่นว่า
จะได้ค่ากระดิ่งบ่
จังว่าติ
เอาสักเก้าเป็นจังได๋
เออ ได้เบิด
เอาสัก 9 บาทเนาะ
ถ้าข่อยแจกอย่างเดียวได้ข่อยนี่ มันมีอะไร
ค่ากระดิ่งน้อย
<laughs>
เอาบ่หลายดีให้เพิ่น
ยากยากเนาะ ยากยาก เออ ก็จะว่าได้
น่ะ พ่อใหญ่เฒ่าซองนี่เฮ็ดงามเหมือนกันตั๋ว
น้องห่างเพิ่นมาซอย พ่อใหญ่
โอ้ ดี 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 ดี
เออ บ่ให้เมือได้ เดี๋ยวจะเกิดเมือ
เออ
มื้ออื่นก็มาคือเก่า คือเก่าหรอก ว่างงานน่ะล่ะ พ่อท่านเอ้ย
มื้ออื่นก็ยามใดสิได้เข้ามา ค่างานบวชอยู่มื้ออื่นก็ดี
แต่ว่าสีแน่ว่าเฮ็ดจังซั่นเด้อ แม่ใหญ่ สีไปด้วย มาเทียบคือดอก บ่แม่น เออ นี่แม่น เออ มันกลับกันน้อยเดียวนะจังว่า ไปย้ายอยู่เฮือนดง
อ้าว
หลงแล้วว่าย้ายมนต์กันหลง
อุโบสถ
โอ้โห
อุโบสถไม้ หลังที่ 2 ในเขตตำบลดอนใหญ่
ไอ้ปั่นเนี่ยออกมาเฮ็ดซอยเพิ่นนะ